Z T V.
และแล้วทุกคนนะครับวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กับ D-Max X Series กันอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับเป็นการ facelift เล็กน้อยนะ เป็นตัว Speed สอง ประตูนะครับ ต้องบอกว่าคราวนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับทำให้รถมันดูทันสมัยมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับ X Series ตัวนี้เปลี่ยนตรงไหนบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับอ่ะแน่นอนว่า Isuzu D-Max Generation เนี้ยมีการเป็นดีไซน์แบบกระจังหน้า สอง ชั้นอยู่แล้ว นี่เขาก็อัปเดตเพิ่มเติมนะ เปลี่ยนเป็นสีตัวรถแล้วนะครับ ตรงกลางชิ้นกลางนี่รุ่น X Series จะเป็นโลโก้สีแดงตามสไตล์ X Series เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีตัว X Package ตัวใหม่คือชุดแต่งของ X Series เนี่ยจะเป็นสี Garnet Red แล้วนะครับเนี่ย Garnet Red นะครับบนกระจังหน้าเป็น stripe คู่บนกระโปรงนะครับโลโก้ X แล้วก็เป็นสีแดง Garnet Red กระจังหน้าของ D-Max ใหม่ตรงกลางก็จะเป็นแบบชี้ลงไปแล้วนะครับนี่เป็นดีไซน์แบบใหม่นะมีพวกลายคาร์บอนมาให้เหมือนเดิมนะครับให้ความเท่สไตล์สปอร์ตของ X Series ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบเส้น สาม แฉกนะแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับด้านในก็เป็นตัว Adaptive แอล อี ดี ด้านใน ใต้ฝากระโปรงของ D-Max X Series นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power นะครับนี่เปิดขึ้นมานะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับให้กำลังสูงสุดเท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เป็น twin turbo แบบแปรผัน เป็นเกียร์แบบ หก speed manual แทบจะทุกรุ่นยกเว้นตัวท็อปที่เป็น Highlander ที่มีแบบเจ้าเกียร์ หก speed auto มาให้ ด้านข้างของ X Series ก็ยังคง silhouette เดิมนะครับ พวก body cladding อะไรต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นล้อลายใหม่นะ สีดำนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Isuzu สีแดงตรงกลาง เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วนี่ยางแก้มหนาแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับการขนของแล้วก็ขับซิ่งสไตล์ X Series ในเวลาเดียวกันครับ แน่นอนครับใน Isuzu D-Max X Series ตัว Speed สอง ประตูนะครับ ก็ยังเป็น cab แบบปกตินะครับ ตามสไตล์ฉบับของ D-Max อยู่เหมือนเดิมครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ มีการ integrate ไฟเบรกไปอยู่ในเจ้าตัวไฟเลี้ยวแล้ว เป็น stripe คู่ตรงกลางนี่นะ ตัว X Package นะครับ สี Garnet Red ตกแต่งโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ รุ่น D-Max ด้านขวาจะเป็นโลโก้ X Series และด้านล่างก็จะเป็น X Package ตัวใหม่นะครับ เหมือนกระจังหน้าเลยนะ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ เป็นแบบชี้ลงนะครับ แล้วก็มีลายคาร์บอนไฟเบอร์มาให้หน่อยๆนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นตีโป่งมาหน่อยนะ เพื่อทำให้ X Series คันนี้มันดูสปอร์ตแล้วก็เท่ในเวลาเดียวกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ขึ้นมาอยู่ในเจ้า X Series แล้วนะครับ ต้องบอกว่าภายในเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้รถยนต์เนี่ยมันดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็น่าสนใจมากขึ้น หน้าคนขับก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่ รอบอะไรต่างๆ ก็ให้ความสปอร์ต แล้วก็มีโลโก้ X มาให้ แล้วก็เป็นจอ Digital Instrument ตรงกลาง ตรงกลางนะครับ จอ Infotainment ตัวใหม่นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการล่าสุดของ Isuzu ก็ใช้งานได้ง่ายได้มี Apple CarPlay Android Auto มาให้ การขับขี่รวมๆเนี่ยยังคงความเป็น D-Max ฉบับแบบ original อยู่ การประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ทำมาได้ดีเลยนะครับ ถ้าขับเรื่อยๆ โอ้ถังหนึ่ง วิ่งไปได้ไกลๆ สบายๆนะครับพวงมาลัยก็ไม่ได้หนักมากนะครับ พอเวลาขับจริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็แน่นอนระบบ Infotainment ตัวใหม่ผมว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ เป็นแบบ Wireless และ Apple CarPlay และ Auto ถือว่าด้านในของ X Series เนี่ยทำมาได้ดีเลยครับ ใครนะครับที่สนใจ The All New Isuzu D-Max X Series ตัวนี้นะครับ สามารถไปชมในโชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ